เฮ้ยผมพี่ผมมีพี่เป็นไอดอลเลยนะพี่
ไอดอล
ถ้ามึงบอกว่ามึงมีกูไอดอลน่ะมึงไม่อยากโดนใครล้อปวดไข่มึงคิดดูนะว่าไอ้เหี้ยถ้าบอกว่ามีกูเป็นไอดอลน่ะโอ้โหกูโคตรเหนื่อยใจเลยสัตว์ถ้าบอกว่าเออพี่ผมชอบพี่มากผมชอบคนงานพี่ที่พี่แม่งเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่เป็นไรถ้าบอกว่ากูมีไอดอลเนี่ยโอ้
ใครอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยสภาพ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์วันนี้พบกับผมดำในรายการ Nocontent ไม่มีเหี้ยทั้งนั้นก็วันนี้ไม่มีมากไม่มีคอนเทนต์ เชื่อไหม ไม่เอาไม่เชื่อกูเหรอไม่มีคอนเทนต์จริงๆวันนี้ มึงคิดว่าไงวะถ้า เอฟ ซี กูอ่ะมันเข้ามาในใน Discord กูอ่ะคุยกับกูได้อ่ะกูให้เวลาคุยกับกูเลยอ่ะเอาดิให้คุยออกไลฟ์เลยให้เปิดกล้องด้วยอ่ะคิดว่าไงสนไหมพอดีเลยวันนี้วันคริสต์มาสมึงอยากขออะไรกูกูไม่ให้ เป็นไงบ้างติดตามพี่ดำครบปีหรือยัง
อ่าน่าจะเกินแล้วแหละพี่
น่าจะเกินแล้วใช่ไหม
ถึงแม้จะไม่ได้สมัครสมาชิกก็เหอะ
ไม่เป็นไรครับน้องเสียตังค์ให้กูหน่อยนิดนึงนะนิดนึงมีอะไรอยากบอกพี่ดำ มึงตอบกูสิมึงมีอะไรอยากบอกกู
พี่เห็นไข่ไหมพี่ตอนนั้นอะ
อ่านชื่อหนูหน่อยเป็นกำลัง
ไอ้ไอ้ช้างมึงไม่เย็นมั้งไอ้เหี้ยขอบใจที่ถามไปหมดเวลาแล้วไอ้แม่งไอ้สัตว์กูว่าแล้วมันต้องถามอะไรอย่างนี้แบบกูว่าแล้วมันต้องถามอะไรอย่างนี้
ดีครับพี่ดำ
สวัสดีครับน้องว่าไงครับน้องครับ
ผมขอถามพี่หน่อยดิ
อ่ะครับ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 น้องว่าไงครับน้อง
อ่าทำไมพี่ชอบเล่นเกมครับ
ว่าไงนะเอาใหม่มึงว่าไง
ทำไมพี่ชอบเล่นเกมครับ
ทำไมชอบเล่นเกย์กูจะเล่นตูดมึงไงไอ้เหี้ยมึงจำไว้นะวันไหนที่กูเปิดไอคอนเสิร์ตวันนั้นกูจะล่อมึงมึงจะไม่มีทางออกจากคอนเสิร์ตกูได้มึงอย่าลืมทีมงานกูเยอะมึงระวังถามอย่างนี้บ่อยไอสัตว์แต่วางไว้
โอ้โห
ผม
เล่นเกย์ มึงระวังโดนเกย์คืนแค่นั้นแหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าไงครับ
อ๋อขอถามเลยครับพี่ดำตอนที่พี่อ่าฉีดยาตรงไข่อะ
มึงว่าไงนะครูขอใหม่ กูด่ามึงว่าไงไอสัตว์ไอสัตว์กูมันม่วงยัดแม่งเลยเหี้ย
หนูจะบอกว่านางพยาบาลฉีดตรงไข่อะพี่แล้วพี่รู้สึกยังไง
ใครมีความเชื่อว่ากูโดนฉีดตรงไข่วะแม่ง เข้าใจกูอย่างนั้นใช่ไหมว่ากูโดนฉีดยาตรงไข่ไม่ใช่ ไอสัตว์กูโดนฉีดตูดไอ้เหี้ยสวัสดีครับเปิดกล้องไหมครับคุยไหมครับไม่คุยเหรอครับโอ้โหหยิ่งจังเลยนะครับ
เออสวัสดีครับพี่ดำ
สวัสดีครับว่าไงครับน้อง
เริ่มนึงพี่ผมเขิน
อุ้ยพี่ก็เขินเหมือนกันอุ้ยครั้งแรกเขินจังเลย
ไม่ไม่อ้ายอ้ายฟังน้องนะอ้ายน้องน้องเป็นเกย์ที่ปลอมตัวมาเป็นเกย์ไว้พี่
อ่ะ มีเหตุผล
น้องน้องเป็นยูทูบเบอร์ที่หลงมาพี่
ใครถาม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกไม่ร้อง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 
อ่า Merry Christmas นะพี่ดำก็ขอให้พี่นั้นอ่าร่างกายแข็งแรงแล้วก็ใจเกเรต่อไปนะพี่ฮะ
น้องก็ทำช่องเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีนะฮะก็ขอให้เดินตามพ่อใหญ่บีทไป
เฮ้ยพี่ เฮ้ยผมพี่ผมมีพี่เป็นไอดอลเลยนะพี่
ถ้ามึงบอกว่ามึงมีกูไอดอลน่ะมึงไม่อยากโดนใครล้อปวดไข่มึงคิดดูนะเว้ยเฮียถ้าบอกว่ามีกูเป็นไอดอลน่ะโอ้โหกูโคตรเหนื่อยใจเลยสัตว์ถ้าบอกว่าเออพี่ผมชอบพี่มากผมชอบผลงานพี่ที่พี่แม่งเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่เป็นไรถ้าบอกว่ามีกูมีไอดอลเนี่ยโอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยสภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวิวครับผม
ชื่อวิว
น้องอ่ะน้องอ่ะน้องอ่ะอยากอยากสร้างตัวพึ่ง
อย่าร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้พี่รู้พี่มันหล่อไม่ต้องร้องพี่รับไม่ได้
ไม่ไม่ น้องไม่ได้ น้องอยากบอกพี่ดำว่าคริสต์มาสเนี้ยพี่ดำอย่าออกไปข้างนอกคนเดียวนะเดี๋ยวจะโดนลักพาตัวไปสร้างรวงผึ้งที่ตูดพี่อ่ะ
ทำไม
ใช่น้องต่อคิวสร้างรวงผึ้งพี่มาตั้งแต่คลิปพี่โฮลี่แล้ว
เฮ้ยน้อง สิบหกเองนะ
อะไรอ่ะอุ้ยไม่เป็นไรพี่หนูตอกเพื่อนมาแล้วตอกเพื่อนมาแล้ว
พอเลยเฮียกูอยากปิดช่องแล้วตอนนี้กูอยากปิดช่องแล้วไอดอลคือใครครับตอบถามหน่อยครับ
พี่ดำ
โอ้กูอยากตาย
ตูดพี่ดำน้องขอนะ
ปวดหัวกู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโรสาลีค่ะ
ขอโทษนะดัดเสียงใช่ไหมเนี่ย
โอ้ใช่แล้วครับพี่ผมดับเสียง
ไอ้แม่มึงด่าเหี้ยอะไรสัตว์กูอยากกูดีๆไอ้เหี้ยมีอะไรอยากบอกพี่ดำไหม
อันนี้จังรักนะอันนี้จังรักนะ
เฮ้ยมึงเกย์จังวะเฮ้ยไม่มาเกย์ใส่กูไอ้เหี้ยมันมาเกย์กู
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อเนเวอร์ครับเนเวอร์ครับ
วันนี้อยากคุยกับพี่ดำดีกว่าอาถามวันนี้อยากคุยกับพี่ดำ
เอ้ยพี่ดำชอบตอกตูดหรือเปล่าครับ
อะไรนะ
พี่ชอบตอกตูดใช่ไหมครับ
แล้วเป้าหมายกู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โดนตอกแน่เดี๋ยวพี่โดนตอกแน่
แล้วตอนไม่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  ทีมกูเยอะนี่ถิ่นกูทำอะไรมึงไม่ได้ถ้ามึงจะทำผ่านทีมงานกูไม่ได้กูบอกเลยทีมงานกูเนี่ยกล้ามใหญ่ยิ่งกว่ากูอีกไอ้เหี้ยล่ำบึกกับล่ำบึกอะไอ้เนี้ย The Rock ไอ้เหี้ยมึงระวังไว้เอ้ยอันหนึ่งไอดอลมือใคร
พี่พี่ไงพี่พี่ไง
จบเลยสัตว์แม่งชัด โอ้ จบไลฟ์นี้กูไม่อยากทำต่อแล้วอ๋อต่ออยู่ต่อสวัสดีครับอ้าวนี่มันพ่อค้าไอติมนมหมา
ผมพระจำได้ด้วยว่าแต่เกิดอะไรขึ้นวะ
เอา
ผมเพิ่งเปิดคอมตะกี้แล้วเห็นมันส่องดิสพี่แล้วแบบคนเยอะแบบเกิดอะไรขึ้นวะก็เลยเข้าไปฟังดูอยู่ๆโดนดีดมานี่
เอา เอาไอสัตว์มึงรู้ไหมกูไลฟ์อยู่ พ่อค้าไอติมนมหมาว่าไงครับผม
อันนี้คือผมต้องทำอะไรวะ อ่ะผมสมบทเป็นคนดีให้พี่รู้สึกเหนื่อยไหมเจออะไรอย่างเงี้ย
กูอยากตาย <laughs> กูอยากตาย
<laughs> อยากพูดความจริงดิ
กูอยากตาย
อะไรวะเฮ้ยมันไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอ
ปีนี้เป็นไงบ้างสบายดีบ่
ไม่ไม่แบบไม่แบบไม่เลย
ไม่คิดหน่อยเหรอวะอาจจะดีก็ได้สักวันหนึ่งอะ
ไม่ ไม่ถามคนตัดกูดิเฮ้ยยูปีนี้ดีเหรอวะอะไรนะยู
ผมนี่ชูนิ้วเอ้ยไม่ใช่ผมชูนิ้วโป้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูนี่ชูนิ้วโป้งเลยสัตว์
ชูนิ้วโป้งชูนิ้วโป้ง
สงสารชิบหาย ก็อ่าเอาเป็นว่าสู้ๆเนาะปีหน้าเดี๋ยวก็เจออีก
มาก ลากไอ้เหี้ยเอาขอบใจขอบใจ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ พอ สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยไม่เล่นดีกว่าไอ้สัตว์ไม่ในหัวกูไม่อย่าเล่นอย่าเล่นกูเห็นโปรไฟล์เขาอย่าเล่นมึงอย่าเล่นวันไปฉีดโดนใส่ สวัสดีครับได้ยินผมไหม
ผมไม่ได้ยินพี่นะ
โอ้ไปไอ้เหี้ยถึงเวลาละถึงเวลาที่เราต้องหูแตกเดอะซีรีส์วันนี้เราจะไปภายในสาม สอง หนึ่ง
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ประชากรเกย์ทั้งหมดที่ช่องกูโอ้โหดีใจจังเลยไม่เป็นไรทุกคนกูมาแล้วลุ่มกูเลยมา เข้ามาเหี้ย
Merry Christmas นะคะทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครอะใครอะอุ้ย
ใครอะใครอะน้องน้องใครอะน้องน้องเป็นเกย์เปล่า
อายุเท่าไหร่อะอายุเท่าไหร่อะ
อ่าเราเหรอ
อย่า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 
สิบหกค่ะ
เฮ้ยแตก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 
มึงดูมาเล่นการติดตัวตอนคุยกับกู
เฮ้ยพี่ต้อง
บางทีแม่งก็กันเองกันไปมากเลย
คุยกับกูนี่ชิวเนาะไอ้เรื่องนี้ปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่ของอะไรของฝรั่งเขาก็ขอบอกว่านี่เห่าเดาดุ้งดุ้ง
เงี้ยเข่าเดาดุ้งดุ้งดิ๊กดิ๊ก
ขอขอภาษาญี่ปุ่นฮะขอภาษาญี่ปุ่นฮะ
พี่เรียนมาพี่เสียชื่อนะเสียชื่อนะพี่เรียนมาแล้วพี่พูดไม่ได้พี่เสียชื่อนะ
私はおまんこ大好きですね。あなたはもっとおまんこ大好きです。